ไปหาซื้อเสื้อผ้ารอดีกว่า
เสื้อผ้าอีกแล้วเหรอ
ร้านหนูได้ไหม
ไอ้อัพเป็นคนที่ซื้อเสื้อผ้าบ่อยมากจริงๆ กูถามจริงมึงแบบไม่ซักใส่เลยเหรอ ฮะเสื้อผ้าคือบ่ซักใส่ได้ถึงแบบซื้อใส่ได้นั่นดิ
เปิดกระเป๋ามาดูเลยว่าใครเสื้อผ้าเยอะกว่ากัน
<laughs> เปิดเพลงฟังทุกวัน เพราะมากคนไหน <laughs> ฉันรักเพลงลูกทุ่งเราไม่เป็นครับเรายังไงป๊อป
อะไรอ่ะ
ฉันรักเพลงลูกทุ่งอ่ะ
หึ
ฉันรักเพลงลูกทุ่งชื่อเพลงอัพร้องไงอัพต้องรู้จักแน่นอนเพราะเป็นคนฟังเพลงเยอะเริ่ม3 4
ฉันเป็นคนชอบเพลงลูกทุ่ง กลางป่ากลางดง
โอเคเห็นไหม
ฉันก็ฟังลูกทุ่งเสมอ
ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังกับคนคนนี้นะครับ เป็นคนฟังเพลงเยอะซึ่งแบบว่าพูดถึงชื่อเพลงไหนมาก็จะรู้จักทุกเพลงนะครับ
ใช่
ต่อให้ไม่รู้จักก็ตามก็จะแต่งขึ้นมาให้มันเป็นเพลงนั้นให้มาขึ้นมาให้ได้นะครับ มาเชียงใหม่ไหม <laughs> โอเคนะครับขอบคุณสำหรับคนที่ขอเพลงฉันรักเพลงลูกทุ่งมานะครับ อัพร้องให้ฟังแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ <laughs> ล่าสุดขอเพลงแม่สายอัพจัดไปแม่สาย3 4
แม่เสือสายในตาเสือ
กูอยากด่างแรงจังแต่ว่าไลฟ์สดอยู่ เอามันจะรู้ว่าเราขับรถนี่ รู้เถอะใช่ไหม
เราก็ทำให้มันเป็นอะไรในภาพหลัง
ทำไม่เป็น
มันจะมีคำว่าอะไรนะพื้นหลังอ่ะ
เอาทำไม่เป็นนี่ตัวนี้ให้ยังไงวะ นี่ได้พืชหลังให้
เออนั่นแหละ
เออนั่นแหละ
เราจะเป็นอะไรดี
เลือกเอา แล้วก็เลือกเอา
เป็นระบำชาวเกาะดีกว่าไหม
ไม่เอาภาพตัวเองขึ้นนะ
นี่ เอามึงอยู่ถึงทะเลแล้วไหมอ่ะ เล่นน้ำ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลกันนะครับผมทุกคน
แบบพี่จังวิญญาณที่แบบว่ากูย่างสากแล้วแบบถ่ายรูปติดจังเสียวิญญาณตามติดอะไรอย่างเงี้ยดูดิ
เดี๋ยว
เห็นพวง
อัพ
เห็นพวงมาลัยมันอันนั้นนะ
มึงคือวิญญาณตามติดกูอีเลย
เห็นพวงมาลัยนะ
เอาจริง โอ้ยสู
เมื่อกี้นี้
เอ้ยอัพเที่ยวทะเลเฉยไปนะฮอดพุกฮอดโซฟาไปนั่งทะเลเพิ่ง บอกตัวนี้คือจัง มูสูคือจังแบบกูเวลาท่าผีเห็นอย่างจากยางนี่ตอนเนี้ย
เปลี่ยนอันใหม่สิเอาลองเปลี่ยนเรื่อยๆมันจะได้หัว
เอาภาพตัวเองก็ได้ เอาอยู่วัดก็ได้เราเป็นคนชอบเข้าวัด
บ่ละ
เมื่อกี้นี้
ตอนนี้เราอยู่ในช่วง
พี่ปอ
ล่าท้าผีอ้าวเป็นอาจารย์โคกก็ได้เด้พูดถึงอ่ะ
กำลังยืนอัน เบิ่งลอตเตอรี่เรื่องลอตเตอรี่กับพี่หน่อยแล้วมีสองคน
นี่ไงครับแล้วเป็นอาจารย์โคกก็ได้นี่ครับ
ผู้เฒ่า
อันนี้เป็นอาจารย์โคกเนี่ย
เอา
เอายังไง อาจารย์โคกปักมิกดู
โอ้มือมี
ขับรถอยู่
เอาอย่า พูดว่าขับ
เอาไหม
แล้ววันนี้มีผู้เฒ่าผู้หญิงผมขาวๆแล้ว
เด็กกูเลยที่ก็มา
ก็มีบ่แมนก็มีผู้หญิงคนหนุ่มคนหนึ่งย่างไปว่ายในห้องน้ำ
มิกเสียงละหนึ่ง
ตดแปะมา ต้นบักดังพี่หน่อยหัวจนอุ้ยเสียนอนของน้ำก่อนครับ
โอ้มุสูกระดาษนะคนตดกับหัวตี
โอ้เอาคนยืนอยู่บักหลายๆแล้วลอตเตอรี่ขายอยู่นั่นเนาะเราก็สิว่าน้องลาบแล้วไม่เท่านั้นแต่ว่ารถดังแตกไปเลยพี่หน่อย
เออ
เจอเห็ด
มือนี่โตลินคืนบ่หลับโอ้มันเพิ่งตื่นตัวนี่ สิมันบ่หลับอย่างมันเพิ่งตื่นนี่
โอ้ย บ่
ก็ฟุกตัว
เห็นตอนไฟนอนซื่อๆเดี๋ยว
ข่อยใส่มันไปซื้อกาแฟได้นี่มันตื่นนี่ครับเนี่ย ยิ่งดูยิ่งกินนอน น่ารักขอบคุณครับ
ลาปิงปิง
อย่าดราม่านะครับทุกคนเพราะว่าการที่พวกผมสนทนากันบนรถก็จะสับเฉพาะก็จะเยอะนิดนึง
ปุ่นลูกปุ่นลูกปุ่นอย่าง
หาลูก
เดี๋ยวเลยเอาปุ่นลูกปุ่นลูกปุ่นลูกปุ่นไม่ได้เป็นเลย
พ่อจะบอกกินพิซซ่าได้ตีวะ
ไหน <laughs> มีแต่ห้องโปนี่
อีกแล้วเหรอ
ตัวลินน่ารักก็สั้นแม่แหล่บอกอะแม่แหล่สาวแหล่
ตุ้มเหรอ
พากันตื่นไวฝนตกก็สั้นเอพีบอก
ถ้าพี่ดอมไม่ปลุกผมไม่ตื่นหรอกครับ
คนข้างหลังหล่อมากชื่อน้องโตลินครับ
นี่
หลังมีอีกมีหลังเจ้าอีก
ว่าบักโซตาม
นี่เด้นี่อันนี้นาข่อยนี่ คือจังวิญญาณนี่แหละตามติดกูอยู่นี่ลอยลอยอองลองอยู่นะ อัพก็น่ารักเห็นไหมเขาบอก อัพก็น่ารัก
อย่าทวงนะคอยครับตามอีกไหม
กูทีเพิ่งแท้รอบเนี่ยกูสิกูส้นปุ๊บกูสิทีปั้วไปทั้งหนาเสียเลย สวัสดีลุงโตลินมาสั้นพ่อน่า
มันมีแกร็บไหมว่า
ท็อปน่ารักสุดไอ้วันนี้ถูกไงครับก็พูดถูกตลอดไง
สั่งพิซซ่าแผ่นกรอบๆมาชิมกัน
อ๋ออันนี้ อัพ
เออ
อันนี้อัพก็จะหล่อรองจากผมนิดนึง ไม่นิดหรอกก็เยอะอยู่ <laughs> หล่อดิน นี่ตัวดินก็จะแบบว่าหน้าใส่ปิ๊งนะครับแต่ว่าจะออกแดดไม่ได้นะ
ไม่จะไม่ได้
เอาจริงว่าลืมทาครีมกันแดดไง
อันนี้บ้านอะไรอ่ะ
อ๋อพระธาตุทองพระธาตุทองคำ
แต่คืนนี้เลื่อนอันฟีดอันนี้แหละแอปนี่แหละแอปที่ไลฟ์สดเนี่ยไปดูแล้วกูเลื่อนไปเจออันเนี้ยโลกหลงตัวเองเนี่ยนะ <laughs> มีโลกหลงตัวเองด้วยนะ
หนึ่งในนั้นก็มีพี่ดอม
แปลว่าโลก <laughs> กูก็เลยว่าเอากูก็เลยฟังจนจบว่าอ้าวมันแมนกูวะเนี่ยไอ้เสีย
เลิกกระทุ่มนะทุ่มหนึ่งเดียว
เป็นไง วัดเนี่ย
เลิกทุ่มหนึ่ง
เลิกเลย
วัดจุฬามณี
วัดจุฬา
วัดท่าจุฬาม
วัดจุฬามณียามโลกนี้จากกันหรือเปล่าวัดเดียวกันไหม
วัดจุฬาอะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่อันนั้นมันสมุทรสาคร
นั่นล่ะเป็นโลกนี่ตีก็บ่ล่ะก็ไม่ได้ลงเจ้าของดอกเป็น
สงขลา สมุทรสงคราม
คนแบบขี้อายอะตายเป็นคนแบบไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองจะตายผมอะ
ผมก็เป็นคนแบบขี้อาย
อุ้ยคันมึงอายก็สิบ่มีคนอัน นั้นแล้วล่ะ
ข้อยเพิ่งรู้ว่าชื่อข้อยเป็นภาษาไทยน่ะมันเป็นนางอายว่าซั่น
นางอายคืออย่าง
ฮู้มื้อนั้นน่ะ
สายฝนนะนะ
ตัว
บ่แม่นนางอายก็คือตัวนิ่มไง มันขี้อายมันจะหดอยู่ตลอดน่ะ
อ๋อ อันคนไทยเอิ้นว่าตัวนางอาย
เออ
อ๋อหมายถึงว่าตัวชื่อตัวลินไปหมายถึงว่าเป็นตัว
ตัวนิ่ม
เป็นตัวนิ่ม
นิ่ม
ตัวนิ่มแล้วมันเป็นมัน
ภาษาไทยเป็นถึงตัวนิ่ม
ตัวนางอาย
แล้วคำศัพท์ประเทศไทยเป็นนะกลางๆก็คือนางอายใช่ไหม
นางอาย
หนูก็ว่าอยู่หนูไม่เคยได้ยินว่าตัวนิ่มตัวนิ่มเนี่ย
ก็สมมติว่าพี่สิเอิ้นมึงว่านางอายเดี๋ยวบ่ซั่น
บ่ล่ะ
<laughs> ครับนางอาย
ก็พี่ไงเป็นคนพี่อะไรพี่กี้อ่ะ เป็นคนว่าเป็น
กี้มันเป็นสกอยนั่นเหรอ
พี่กี้ที่นั่นแหละตาย่านตาย่าน <laughs> เราเบิ่งอยู่เนาะ
กี้
พี่เสื้อดำ
เดี๋ยวเจอเราอีกมื้อนี่
พี่เสื้อดำน่ารักสุดชื่อพี่อัพครับพี่เสื้อดำอ่ะ นางอายโอ้กูสอนนางอายเนาะโอ้คุณเบาทั้งคนเป็นบ่เนาะนางอายนี่เนาะ
นั่งอ่าน เปิดกระจกแซวเขาดิพี่
ฮะ
เปิดกระจกแซวเขา
ไปเซลใครอ่ะ
เสื้อเหลืองอ่ะ โอ้โห
ไหนเสื้อเหลืองเนี่ยโอ้ยไม่เอาไม่กล้าเซลเขา
น้องอุตส่าห์เปียกฝนมาเลย
เอ็นดูตัวลินน่ะ
เราต้องมีเสื้อกันฝนแล้วใช่ไหมวันนี้
มีบ่
บ่มี
ก็ใส่ตัวเก่ามันหลุดแล้ว
ตัวก้อนเอวเอาไป
โรงเรียนมัธยมศึกษานครสวรรค์ นางเลยสิอาย นั่งตัวนี้มันบ่อายดอก นั่นน่ะเห็นไหมรถบัสน้อยน่ะปอเบิ้งน่ะ
ใส่เดี๋ยวนี้
เดนน่ะในปั๊มน่ะแบบนั้นน่ะ
นี่หรือปะ
ถ้าบอกคนสายตาสั่นคน
รถบัสน้อยของฮุนไดน่ะราคาถือก็คันนี้อีกนี่
แต่เมื่อคืนนี่สิไปเข้าห้องน้ำจะได้ย่างไปครัวเขา
เอา
<laughs> กวักน้ำกับว่าทัน
มีชื่อนี้เหรอเอากระมีตัวเนาะครับ
โอ้ยอยู่ขอนแก่นมันอยู่ทางนั้นแหม ห้องน้ำ
กะสิมีตัวซื้อคนซื้อนั่งอายซื้อตัวลิ้นซื้อหยังกะสิ
น้ำผู้หญิงมันดีกว่ากลัวเลย
เอาก็พี่อายปณิตาไง
มีตัวเนาะ
ชื่ออาย
เออภาษาคนซื้อหำก็ยังมี
<laughs>
ทำแหลก
สิมาแปลกอหย่างเนาะประคำแหล่ประคำหยังก็มี
นุ่มหัก
แบนด้วยล่ะ
เออแบน
เรียนไหม บ๊ายบายบ๊ายบายอย่างเงี้ยนะ มันบ่หูจักคำนี้ดอก TikTok นะ
ไม่
รู้ไหม
รู้
ตาว ตาวไหม
มันเลยสิบอกผมนั่น เห็นนาราแล้วยิ้มตามตลอดเลยมา
งานอยู่ไหนวะ มีคนส่ง location ให้ไหมเนี่ย
เอาตะกี้นี่คือ6 นาทีหอดอันนี้คือเป็น8 นาทีแล้ว
ก็รถมันติดไง
บอบางหันแหม่อยู่จอดอยู่ปั๊มแหม่
เก่าเลยนี่
ก็อะไรเพิ่มขึ้นมารถมันติด หา
อายเปิดเพลงท็อปเบิดคืนซุมือจนนอนหลับค่าโอ้ยคือดีนะครับนั่นแหละคือจังข่อยนอนน้ำเจ้าซุมือเสียดายเนาะ
จะเห็นโมเดลปักหมุดมาให้อยู่วะ
บ่น่าเชื่อรถสิหลายเนาะนครสวรรค์เนาะ
โอ้ยตัวร้ายเลย
สถานที่มันมี ร้านอย่างก่อน
พี่ท็อปกินเห็ดเผาะเป็นไหมอุ้ยอยากกินดิ อยากกินเห็ดเผาะเนาะ
Yeah.
ผมกิน
เมื่อนั้นเขากินอยู่ใส่ที่ว่ามันเม็ดน้อยๆน่ะ
อยู่เชียงใหม่
เชียงใหม่
ไม่ใช่อยู่พะเยาไม่ใช่หรอ
เชียงใหม่
เชียงใหม่
ก็ล่าสุดไง
แต่ว่ามันไม่ค่อยเหมือน
อ๋อร้านม่วนใจอะไรเหรอ
แต่ว่ามันบ่คือจังบ้านเฮาอ่ะ
มันเป็นเม็ดน้อยๆเนาะ
เพิ่นแกงบ่คือคน
ก็ พิมพ์ไปตลาดสวนขอบฟ้า
อีสานนะ เพิ่นแกงเป็นส้มๆ
เป็นแกงเป็น
พี่ท็อปกินอึ่งไหมกินครับ
ต้มยำ
แต่หลังมาไม่อยากกินอึ่งเลยอะ แต่ตั้งแต่ซุ่มน้องจะบอกให้ฟังว่าเขาจับอึ่งแบบ
ใช่
มาขายแล้วแบบยัดหินใส่มันกับนึกดีตัวไหม
เพราะว่าผมกับบ่กินสายพันธุ์เดียวกัน
อ๋อไม่จะมึงไม่กินอึ่งไง
ไม่หมายถึงพี่ไม่กินเพื่อน
มึงจะว่าพี่เป็นอึ่งอุ้ยบักกบ บักเขียด คอนหวันคอนหวัน
ทำไมรถเป็นอย่างนี้คอนวะ
ไหนประวานอยู่ไหนอ่ะเอามาสิ ไอ้ทำงานอยู่เชียงรายเหรอไอ้โอ้ยไอ้เป็นคนเชียงรายไอ้ฟังภาษาอีสานรู้เรื่องเหรอ แม้ไปมาอ่อนทั่ว ภาคเหนือเนาะพิษขาดบักคักคิดว่าสิแบบคนเหนือมัน มาเว้าภาษาเหนือนะวิธีนำผิดคาดครับเว้าเล่าจ้อยๆก็ได้สอบว่าเอ้าเป็นคนภาคเหนืออย่างนี้คือเว้าเล่าได้ว่ะแม่หนูอยู่เมืองเลยเนี่ยก็มีหนูมาจะใช่อยู่
บริษัท
อุ้ยได้ประมาณจริงด้วยอ่ะ
เฮ้อ
อ๋อ เอา
ทำไมเห็นในห้องคาราโอเกะ
ห้องคาราโอเกะเลยห้องอาจารย์โค้กเนี่ยรถมิกนะ ขอบคุณพี่ทาทาครับสำหรับประวานหนึ่งตัวเดี๋ยวรอตัวที่สองอยู่นะ <laughs> มีรอตัวที่สอง
สวนขอบฟ้า
แล้วเปลี่ยนเป็นทันนี้ดีกว่าน่าจะเหมาะกับอัพดูสดใสดี อัพ สามสี่ฮุลลาฮุลลา ลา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 ไปทะเลฮุลเลฮุลเลหวาน
อะไรของคุณขอให้
<laughs> วิได้จริงด้วยตัวที่สองอ่ะ ประวาน ขอบคุณครับ วู้
สวัสดีครับขอบคุณปลาขอนะครับผมขอบคุณปลาขอนะครับ
ไลฟ์สดแข่งละหนึ่งไลฟ์สดแข่งละหนึ่ง อ้ายเป็นคนชัยภูมิ FC อัพธนากรจาก สวีเกตศรีสะเกษ
สวีเกต
โอ้
ผมตอนแรกดีใจนะนึกว่าจะเป็นสวีเดนเลยไม่มีต่างประเทศ
ตาลาย ศรีสะเกษโอ้
เขาก็ดีใจแบบจะมีแฟนคลับต่างประเทศสวีเกตปะนะ
พี่ท็อปน้องอาเฟยไปไหนอะเราเอาเฟยมาด้วยได้ไหมทุกคน
คือสิเหม็นขับรถเนาะคือสิโตให้โม่ดม
ตอนเด็กๆน้องชื่อว่าน้องอาเฟยนะครับแต่พอโตแล้วนะครับน้องเป็นหนุ่มแล้วเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นชื่ออะไร
บักดก
เป็นชื่อน้องดกโดยนะครับตอนนี้
ดกโดย
อะดกโดยตอนเนี้ย
ไม่เคยเรียกไม่เคยเรียกอาเฟยสักที
สวีเกต
ไม่เรียกบักดก
ไม่ใช่ใคร
ระวังนอนจุบเฮ้ยอัพขึ้นมามันสิดึกน้ำขึ้นมามึงไปนั่งอยู่กลางทะเลนั่น
คนแบบอกหักเนาะ
อะไรคือดึกน้ำวะ
ดึกน้ำหมายถึงว่าจมน้ำไง
ดึกน้ำภาษาอะไรก่อน
ภาษาบ้านนนหลัง
ดึกน้ำ
เอ้า
ไปอยู่กับเมยนุ่นไป
บ้านมูสูบ่ได้บอกคำนี้ติ
บ่เหลว
จมน้ำ
ดึกน้ำหมายถึงว่าแบบ เอ้าบ้านกูบอกบ้านเดียวติ
ถามมึงเลยเหรอ จะจมน้ำหมายถึงว่าแบบ
ดึกน้ำเอ้า
ดึกน้ำ
เออนั่นแหละอยู่บ้านผมก็ว่าดึกน้ำนั่นแหละ
บ้านข่อยก็คือจำน้ำด้วยกันนู่น เอาถามคนในไหลมีคนใดเอินดึกน้ำเนี่ย
บ่เพิ่นหัวกูอยู่นี่ เออเห็นไหมสารคามก็ดึกน้ำเนี่ยกูมีมูลละมีแม่ท่าผู้หนึ่ง ขอบคุณแม่ทานะครับ
<laughs> เขาค้างลูกดีครับ
ตายดึกน้ำ <laughs> ดึกน้ำครับเป็นภาษาโคราชเด้อภาษาโคราชจากโคราชเขาก็ว่าดึกบ่บุ ภาษาบ้านโน้นล่างละกันนะ
อย่าว่าเป็นอันคำสั่งขึ้นมาคือไอ้นนท์เด้อไม่หยังก็
สร้างขึ้นมาเองสิเหมือนแล้วก็ว่า
โอ้
คำไม่
เป็นภาษาบาท
ยอันนี้ก็พูดดอกเว้าบ่ถือก็แต่เรื่องอื่นๆไปทั่วทีทั่วแดน
ออยังเกาะ
ออริติก
ออลิติ
อ๋อ
ออลิติกนะ เนี่ยมันนั่งเออหรือมันคนออลิติกมานะเขาก็ว่าออทิสติกอะไม่ภาษาบ้านเราพูดอย่างนี้พะนะ บ้านเจ้าอยู่ใส่รอบออลิติกกันนี่ไหม
นี่บ้านหลังเดียวเลยไหม
เขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่า ไม่ใช่ออทิสติกออริติกมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเขาว่าอย่างนี้วันนั้นน่ะ
เออ <laughs> ก็เลยถามว่าออทิสติกเป็นยังไง
แพ้ไปเลย
พี่แจนรู้บ่พี่แจนเป็นครูหือบ่เคยได้ยิน
เราต้องเปิดเอาแสงนิดนึงนะ
เพิ่นก็เลยสิ
เฮ้ยเปิดสโลว์ข้างบนสิ
ว่าแม่
เราเปิดสโลว์
สรุปไปพุ่งเหรอ
เปิดสโลว์ข้างบนแล้วก็ขึ้นไปยืนไลฟ์สด
เขาเลยสิว่าเจ้าเอิญเพิ่นได้ล่ะ
เหรอ
นี่แม่
ฮัลโหล
ขับรถดีๆนะครับ
หันหน้ามา
เขาก็ได้สิเขินอยากอายห้อง สรุปไม่ได้เขินดาเนาะ ดาวมาก
ปลาปลา โอ้ไฟแดง
เราอยู่ในเมืองเลยนี่
พหลโยธิน
คล้ายๆไฟแดงอยู่สามเหลี่ยมคนไทย
ฟิอะไรนะฟิลลี่รถลุยน้ำมาซาน
นี่ผมจะพาซื้อรถบัสคันนี้ไปทำรถบัส
ไหนอะ <laughs> มึงซื้อตอนรถบัสระเบียบสาธารณะ พูดถึงถ้าเราทำพ่วงเหมือนฮุนไดคันเมื่อวานก็ดีนะเนาะแบบเก็บของอันข้างหลังอีกต่ออีกอันนึงเสีย
โอ้โห เมื่อวานนี้รถพ่วงแม่แบบก็ยังเขาเห็นสวนทุเรียนแม้แต่ว่าใส่รถไก่สิแม่
คือหุ้นใส่หุ้นใดได้แบบเกิดได้คุ้มค่าแห้งเสีย
หุ้นใดแล้วก็ไปเฮ็ดเป็นพ่วงโอ้โห
ฝันติวะ
ฟันอย่าง
บ่แม่นอันลับติว่าตอนนั้นก็จังเห็นแต่ว่าแฮ่งจำบ่ได้ค่ะ
ว่า
นี่ไงนี่ตัวลินนั่งอยู่ตรงนี้นี่
ตอนนี้เขาแย่งกันพูดผมก็เลยนั่งฟังครับ
อ๋อคือเงียบพร้อมกันมาเนี่ย
พูดสิอัพ
ได้โอกาสจะถึงบ้าน
ไม่กดปิด
ผมจะสั่งแก๊บสั่งพิซซ่ามากิน
เออสั่งมากินหน่อยดู
ถึงงานแล้ว
เด็กใน
เขา ต้องเสื่อนอันนั้นวิ่งแซบนะเคฟที่มากินนะมันจังสีซวงดีเด้
เอา
พิซซ่ากับ KFC มันกัน
แม่เสือสาว
วันนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวหย่อนขามา
ตา
ปวดขาแห้ง
แบบหย่อนขากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่แบบ
แซ่บแซ่บ
บอบอ
แซ่บแซ่บ
ขายฟันเท่าครับบานันว่าสิเป็นน้ำไหลมาก
เออเออเออค่อยลืมถาม
ขายฟันครับ
ไม่ ก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นเหมือนกันตอนแรกอ่ะ
จะได้คีบกินตำท่อไม้ไผ่พะนะ
สวัสดีน้องลีน่านะครับ
พ่อไม่ไป
บ้องไม้ไผ่
เอามาคนละที่กัน
มันคนละที่กันหรือเปล่า
อันนั้นไหนไม่รู้อ่ะ
ขอบคุณประวานนะครับจากพี่ทาทานะครับขออีกสักตัวที <laughs> เดี๋ยว เริ่มก้าวเล่าแล้ว ถึงงานที่นครสวรรค์แล้วครับ
ไหน ไหนงาน
ถึงยังอ่ะ
ยัง
อีก 2 กิโล
อีก 5 นาทีนู่นน่ะ เฮ้ย
เรามาถึงนานแล้วแหละถ้าเราไม่แวะ
เมืองนครสวรรค์ก็ใหญ่อยู่นะนี่
แต่ทำไมไม่มีห้าง
มีนี่นครสวรรค์มีเซ็นทรัลปะ
ไม่มี
เสื้อขาวคือหล่อแท้ เนี่ยถ้าคันพอส่วนมันคุยมันนอนอีกได้นี่ตัวลิ้นอ่ะ
ก็มีแต่คนพูดแบบนี้แหละครับ
ปาด ปันนั้น
เห็นไหม
ปาดปันนั้นมาจะขอไปนั่งอายกูงงเถอะ
กูโลกเอาโลกย่องจะของ
ปันนั้นเออมึงต้องระเบิดอันตะวันนี่โลกลงตัวเองอ่ะ โอ้
อายที่ไหน
ปิ้งประวาน เซ็นทรัลเพิ่งเปิดใช่ไหมครับเนี่ยเห็นไหมมีเซ็นทรัลจริงๆแต่เพิ่งเปิดเราไปเดินเซ็นทรัลกันไหมอุปท่านเราเหรอ
ไม่มีหรอ มีหรอ
มันหาโมงครึ่งแล้วเนาะ มีเซ็นทรัลเพิ่งเปิดเขาว่า เขาคือใครก่อน
เช็คดูดิทำไมผมหาดูทำไมมันไม่มี
หากความคิดฮอดหาตัวลินหน่อยจากคุณครูจาก คุณครูชื่อดัง
เอ้ย
อ๋อ
ที่หนองพอก
เซนทิลัน
คุณครู
เซนทีรันหรือเซนทัน
คุณครูร้อยเอ็ดเหรอครับ
ไม่เซนทัน อ๋ออยู่1 กิโล
คิดถึงบรรยากาศแบบนั้น
เสื้อดำข้างหน้าหล่อสุด
อ่า
พี่ปีใหม่ ปีใหม่ไหนเนี่ยคนไหนเนี่ยแฟนคลับบ้านอัพมีคนชื่อปีใหม่ปะ
อุ๊ยอยู่ข้างหลังเขาคุณอ่ะ
อ๋อปีใหม่เคมิกา
อันนั้นคนละคน หมอลำขึ้นทุ่มหนึ่งครับคุณพี่
เขาผ่านนั่นเหรอ
ข้าวต้มโต้ลุง
โตลุง
โตลุง
<laughs> เอา โต้ลุงอีกแบบหนึ่งโต้ลุงก็อีกแบบหนึ่งไง
เดี๋ยว
ไม่อยู่ไม่ยินนน
<laughs>
ถอดล่อเด็ไปบอกอยืนเหนืออย่างถอดล่อ
เซ็นทรัลอยู่ไม่ไกลที่จัดงานครับแต่คงไม่ได้ไปแล้วเลย
ไม่ไกล
มันค่ำแล้ว
เราไม่รู้ไง
วันนี้มีพี่แฟนคลับแบบนัดเลี้ยงข้าวก็ยังไม่ได้ไปนั่นเลยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของทางจังหวัดนครสวรรค์ด้วยนะครับ
อันเข้าไปจอดอยู่ปั๊มโดนโพด
ผู้หลักผู้ใหญ่นี่หมายถึงว่าตัวใหญ่นะ <laughs> พ่อเดหัวอีหลีกะเขามาเบิ่งกับพ่อเดหัวน้องพี่จอยเนาะ ใช่ไหมครับแม่ทาเป็นคนตลกครับอัพน่ารักสุดเนี่ยพี่ปุ้มปิ่งคือใครนะอัพ ปุ้มปิงปันจ้านะ
พี่ปุ่มปิ่มพี่ปุ่มพี่ปิ่มหรือเปล่า
กูอ่านถึงปะนี่ สวัสดีครับ เจ้ยเจ้าจริงลูกฉัน ทำไมพี่เอาลิงขึ้นรถคะพูด ลีน่า บักตัวลินหรือเปล่า
ฝรั่งน้อยฤทธิ์เยอะ
ป้าตัวลินมึงก็เหมือนลิงอยู่นะนี่พูดถึงอ่ะ
ลิงอะไรจะน่ารักขนาดนี้
คันลีน่าบ่เบาอันบ่เบาถึงอย่าบ่คืดพ่อด้วยนี่
ลีน่าลูก
เอาซิใครจะเหมือนลิงกว่ากัน ลิงฝรั่งกับลิงลาวเอาไหม
เออว่ะ
ลิงดาว
เอามันคนละสายพันธุ์เนี่ยเนาะนี่ฝรั่งก็สิแบบออกท้องๆจักหน่อยเด้อเนาะ ลิงเล่าก็สิแบบว่านี่ คือมากเลยลีน่าบอก
เจอเลย ติดเยอะ
ทุกคนมันเหมือนลิงหมดนั่นแหละเห็นไหม
ก็
เขาน่ะคือลิงเดี๋ยวเขามีหูมีมือแล้วแบบคือลิงเลยแบบ
ก่อนก็
เราบรรพบุรุษเราเป็นลิงมาก่อน
ลิง
บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษเราเป็นลิง
ใช่ผมอาจจะออกมาจากต้นกล้วยก็ได้
แสดงว่าประวัติศาสตร์ไทยกับเราเรียนมาเหมือนกัน
อย่าว่านี่ก็สิเป็นสายพันธุ์ลิงลิงใหญ่จักหน่อยนึง
อันนี้คิงคองนะ
คิงคองอะไรเงี้ย
ไม่ผมออกมาจากต้นกล้วยสายพันธุ์พ่อผมต้นกล้วย
เป็นลูกตานี้ติ
พ่อเป็นกล้วยกล้วยหอมเป็นกล้วยอ่ะยังก็
แป๊บนึงเดี๋ยวจอดรถก่อนเสียออกให้ดอกฟิลเตอร์นั่นน่ะ
ถึงแล้วนี่
เพื่อนถามว่าจะกลับจากทะเลกี่โมงคะ ช่วงนี้อาบแดดก่อนครับผม
เขาสร้างเขาอยู่ใส่
ใช่
ขึ้นเขากันได้จ้ะเดี๋ยวนี้สิยากยังเดี๋ยวนี้
เอามาเหนือตอนถึงเหนือโอ้แต่วันลงจากเหนือได้เลยครับ
อะไรวะ
พิษณุโลกนี่ลงเหนือแล้วมันมา
บ่าอยู่นครสวรรค์
มาถึงเวลาอยู่นั่งโต๊ะทำงานแล้วครับตอนนี้
เออนครสวรรค์
นครสวรรค์จะเข้าภาษาภาคกลาง
โอเคโอ้ดูสะออนคนนั่งหน้าคอมพิวเตอร์เนาะ เมื่อยบ่เนาะนั่งอันหน้าคอมนะเนาะอับเอ้ย เมื่อยบ่ครับอันนั่งหน้าคอมนะ
อุ้ยคุณอ่ะ
พิมพ์งานบ่พิมพ์งานตึ๊ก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  เอาไอ้อัพก็คือคนนั่งทำงานอยู่เดี๋ยวเนาะ นั่งหน้าคอมเนี่ย
ตัดต่ออยู่ครับ ตัดต่อคลิปอยู่ครับ
อัพมึงคือคนนั่งหน้าคอมอีหลี
ข้าวมันไก่ลุงอ้วนอุ้ยแนวกินเต็มเลยเดี๋ยวนี้
อันนี้คือจัง feel แบบถีบโต๊ะเราออกมาเนี่ยถีบโต๊ะเราออกมาละเขาไป
เนี่ยตลาด อุ้ย
อ๋อละ
มาดื่มมาดิ้ง
ไหนอ่ะ
เฮ้ย
นี่ไง
มันนั่งชิว
เลเวลบาร์
ฝั่งนี้ก็มีนะนี่ไง
โอ้โหเต็มเลย
โห
บาร์บาบา
อุ้ยดนตรีสดด้วยอู้
มานั่งต่อ
ประกาศเอาพิมพ์งานเขาเป็นแบบ
เจ็บขา
เขาทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศครับช่วงนี้ เป็นพนักงานออฟฟิศ
มีร้านอะไรบ้างจ๊ะเฮ้ยสุภเดชน้องมาตากฝนไว้ บ่มาเก็บบันนี้ตาย
แกพูดเป็นอย่างนี้ใจเต้นเปียกๆแล้วมันจะได้เย็น
มีวันนี้คืองามจ้ะเนาะ คุยริมสุดอะเนาะ
โอ้ เกือบพุ่งอ่ะ
กะจิม่วงผู้เดียวกันโพดดอก
แมน กำลังคิดอยู่อยู่ไปเมื่อกี้
บ่ได้เบิ่ง
โอ้โหร้าน
เฮ้ย
นั่น
ร้านทุกอย่าง20หรือเปล่า
ใช่
ใช่
นี่ไงบุษกรอยู่นั่นน่ะ
ปลาทูน
นี่ร้านอยู่นี่มีบ่อับ
อัพ
จอดข้างนอกจะเข้าไปมันเป็นตม
นั่นรอโอเค
จอดใช้ได้นี่
แล้วงานจากโม่นี่อัพเฮ้ยทุเรียนหรือเปล่าป๊อปน่ะ
เที่ยงคืน
ไหน
นั่นน่ะ
ไม่เห็น
นั่นเนี่ย
ทุเรียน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 
เฮ้ยทุเรียน
ทุเรียนลูกเล็กด้วย
เอาดีๆ
เนี่ย
จริงอัพกินทุเรียนกัน
ใครอ่ะ
นั่นเด้ทั้งนานน่ะเด้
ข้างบนติ
นี่ร้านนี้มีรังพอดีเลย
บีบแต่ไล่รถข้างหน้าหน่อยดิ
เมื่อวันเขาซื้อเบิร์ดหรอบอก
รถพ่อเปียเหรอ
เออ
โอรถเมย์นั่น
ทำไมถึงต้องเรียกแกว่าไม่ใหญ่อ่ะแกท
วุ่นวายรำคาญ
เออ
กระเทยเอา
เอา
เดี๋ยว
นี่ทุเรียนลูกน้อย
ทุเรียนเขาต้องซื้อทุเรียนเพิ่นด้วยนี่
หมอนทอง
ไม่ซื้อกรุณาอย่ากดเล่น
ลงไปดูไหม
เลี้ยงทุเรียนหน่อยครับ เดี๋ยว เลี้ยงทุเรียน